ลองเปิดดูตามไปด้วยก็ได้นะฮะ ใน wallpaper เล่มนี้นะครับใน wallpaper เล่มนี้ เรามี วัสดุที่ต่างกัน 5 ชนิดนะครับ 5 ชนิด 5 ชนิดนะ ผมจะเริ่มจากการเพราะว่าเวลาเราเปิดแคตตาล็อกอันนี้จะต้องทำความเข้าใจมานิดนึง ถึงแม้มันจะเป็นแคตตาล็อก ที่ไม่ได้หนาเหมือนวอลเปเปอร์ที่เขาขายแต่กันตามร้านผ้าม่าน เพราะกลุ่มนั้นเนี่ย ขายวอลเปเปอร์ชนิดที่ มีลายเรียบร้อยแล้วเราไม่ได้ขายแบบนั้น เราขายงานพิมพ์นะครับเราจึงขายวอลเปเปอร์ ที่ ไม่มีลาย แล้วเราเว้นช่องว่างข้างล่างให้เห็นเนี่ย ตัวสีขาวๆตรงนี้คือเนื้อ แท้ๆของตัววอลเปเปอร์ลายนี้ นะครับ ชุดแรก นะครับเราเรียกว่า Neschen Wallpaper อันนี้เรานำเข้าจากเยอรมัน นะเป็นกระดาษเหมือนกับ wallpaper แท้ๆที่เราเคยรู้จักว่ามันเป็นกระดาษ แล้วก็ไม่มีกาวในตัว ต้องอาศัยกาว แป้งเปียก กาวลาเทคมาผสมผสานกันแล้วก็เอาไปติดผนัง ช่างที่ติดตั้ง ก็เป็นช่างร้านผ้าม่าน เขาจะถนัดเรื่องของการติด วอลเปเปอร์กระดาษที่ไม่มีกาว นะครับเพราะผมพูดอย่างนี้เพราะว่าช่างที่ติดตั้งวอลเปเปอร์ตามร้านผ้าม่าน ติดวอลเปเปอร์ที่ไม่มีกาว กับช่างที่ติดสติกเกอร์ที่มีกาวเนี่ย คนละ skill กันเลยนะ เราใช้สองคนนี้มาแล้วครับปรากฏโอ้ เขาถนัดกันคนละวัสดุ นะ ช่าง ติดวอลเปเปอร์ที่ไม่มีกาว ให้มาติดสติกเกอร์ที่มีกาวติดผนังเนี่ย ไปไม่เป็นเลย แต่ช่างที่ติดสติกเกอร์เป็นแล้วให้มาติดวอลเปเปอร์อย่างนี้ยังพอไปได้นะ อ่ะอันนี้ให้เป็นข้อมูลไว้ ลายแรกนะครับมันจะมีรหัสอยู่ตรงนี้นะครับ NCW อะไรเนี่ยนะคือลาย คลาสสิกนะครับตัวนี้ Wallpaper Classic ของ Nation นะครับหน้ากว้างก็มีเขียนอยู่ฮะ 1.3 เมตรนะฮะความยาว 50 เมตรนะครับหนา 300นะฮะ80 ไมครอน นะบวกลบ ต่างๆนานารายละเอียดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น หน้ากว้างคุณสมบัติลักษณะการใช้งานก็เขียนไว้ให้แล้ว นะ มีทั้งหมด 4 ลายครับ นี่คือลายที่ 1 เรียกว่าคลาสสิกนะ ลายที่ 2 อ่านตรงนี้จะพบว่าชื่อว่าลายลินิน ก็จะเป็นแบบนี้ นะ ลายที่ 3 ชื่อว่าลาย sand นะครับเป็นทรายเราก็เลยพิมพ์รูปทรายมาให้ดู นะ จับไปดูก็จะพบว่ามันเป็นทรายละเอียด เปิดหน้าต่อไป ชื่อลายว่าสตักโก้ เป็นลายหิน เราก็เลยพิมพ์หินให้ดูนะครับ4อันนี้เนี่ย ถ้าเราเปิดย้อนกลับไปสารบัญเนี่ยก็จะพบว่าเราเขียนชื่อ ลายไว้ให้ในใบสารบัญเรียบร้อยแล้วนะ คลาสสิกลินิน sand แล้วก็สตักโก้ แล้วไอ้เจ้าใบสารบัญเนี่ยฮะ จะบอกว่า เนี่ย คือผ้า ยี่ห้อโคเทค ที่บริษัท ก็มีจำหน่ายผ้าด้วยพอดีเราเอาผ้า รุ่นนี้ชื่อว่า โคเทควันนะครับเขียนอยู่ตรงนี้ มาทำเป็น สารบัญสำหรับชุดนี้ แล้วเดี๋ยวพอชุดต่อไปครับ อ่ะเปิดมาต่อ นี่ เป็นผ้าโคเทคเหมือนกัน แต่เป็นโคเทค2แล้วนะจะเห็นได้ว่าสารบัญอันนี้นะ หนากว่าสารบัญของอันแรก ต่อมานะ คือลาย4ลาย เมื่อสักครู่นี้มี4ลายอันนี้ก็มี4ลายเหมือนกันนะครับ ลายหนังช้างอันนี้เป็นภาษาไทยละนะ อันนี้เป็นลาย ไม้โอ๊กนะครับ อันนี้เป็นลาย กระดาษสา แล้วก็สุดท้ายเป็นลาย ผิวปูน นะครับ4ลายนี้ยี่ห้อว่า DIY เดี๋ยวดูสารบัญนะ มีกาวในตัวละตัวนี้ แบบมีกาวในตัวละตัวนี้ Elephant Oak นะครับ แล้วก็สุดท้ายซีเมนต์เนี่ยนะ อันนี้อย่าลืมนะสารบัญเราก็บอกแล้วนะว่า ถ้าจะดูตัวผ้า นะ ดูตัวอย่างในนี้ได้เลยนะครับ อันนี้มีกาวในตัวลำดับต่อไปมีอีก4ลายเหมือนกันครับ มีอีก4ลายเหมือนกัน เราก็ยังเป็นยี่ห้อของ DIY อยู่นะครับอันนี้ของเกาหลีนะนำเข้าจากเกาหลี ลายแรกครับ ลายที่เรียกว่า ใบไม้นะลายต่อไปลายพู่กัน นะ ลายต่อไป ลายเบาะหนัง แล้วก็ลายต่อไปเป็นลายผ้าใบศิลปะ นะ 4 ลายนี้เป็นวอลเปเปอร์ ที่มีกาวแห้งในตัว กาวแห้งหมายความว่าอะไร หมายความว่าเวลาไปติดตั้ง ให้ฉีดน้ำฟอกกี้นะครับด้านหลังวอลเปเปอร์แล้วก็ไปฉีดที่กำแพง กาว จะทำงาน เริ่มจะเหนียว แล้วเราก็เอาไปติดตั้งแล้วก็อย่าลืมกดทับมัน นะ แปลว่า4อันนี้ มีกาวแล้ว แล้วก็อย่าลืมอีกเช่นเดียวกันครับย้อนกลับมาดูสารบัญเมื่อกี้เรา2ตัวแล้วนะ Kotex 1 Kotex 2 อันนี้เป็น Kotex Canvas PES เป็นโพลีเอสเตอร์ เป็น Canvas แต่เป็นโพลีเอสเตอร์นะครับ มาถึงชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ชุดที่4เราเรียกว่า Wall Canvas ละไม่ใช่ Wallpaper ตัวผ้าใบ หนามากเลยนะให้พิมพ์ภาพแล้วเอาไปใส่กรอบ นี่ฮะเอาไปใส่กรอบแล้วให้ไม่ได้เอาไปติดผนังนะฮะเพื่อจะทำเป็นกรอบรูปนะก็มีอยู่2ลายครับชื่อว่าลายถักนะ กับลาย หนังสัตว์ นะ แล้วก็เหมือนกันฮะอย่าลืมกลับมาดูตัว สารบัญของชุดที่4อันนี้เป็นผ้าโคเทครุ่น Canvas Cotton อันนี้ผ้าดิบแท้ๆแล้วต้องเอามา coating วัสดุของเราทั้งหมด Solvent Eco Solvent UV Latex ได้หมดเลยในกลุ่มของสีส้ม ตารางเมตรหนึ่งในเล่มนี้ ราคาเท่ากันหมดเลยที่165 บาท ไม่ว่าจะลายไหนรุ่นไหนจะนำเข้าจากเยอรมันจะนำเข้าจากเกาหลีหรือแม้กระทั่งผ้าใบแคนวาสที่เอามาให้เราใส่กรอบรูปเนี่ยนะ ก็165เหมือนกัน ผ้าโคเทคอีกตัวหนึ่งนะครับแต่เป็น รุ่นที่ชื่อว่ารุ่น แซมบ้า นะมันมี2รุ่นแซมบ้ากับเพร์ล เป็นผ้าที่ให้เอามาทำตู้ไฟ โดยเฉพาะเลย ทำไมตู้นี้ถึงใช้ผ้าครับมันเป็นที่โครง ทำไมตู้ไฟบางตู้ใช้อะคริลิกบางตู้ใช้ไวนิลบางตู้ใช้ฟิล์ม บางตู้ใช้ผ้า ตู้นี้ ใช้อย่างอื่นไม่ได้เลย นอกจากผ้าเพราะโครงครับเดี๋ยวแกะเลย
มันจะมีซิลิโคนด้วย
อ่ะดึงออกมา ตู้นี้มีร่องครับ ร่องไว้ให้เรา ใส่ ซิลิโคนซึ่งไอตัวซิลิโคนเนี้ย มันมาเป็นเส้นๆนะ มาเป็นเส้นๆขดหนึ่งจะยาวนู่นเลย100-200 เมตรเลยนะครับเราพิมพ์ผ้าให้เสร็จเรียบร้อยนะครับเราพิมพ์ผ้าให้เสร็จเรียบร้อยเราเอามาเย็บใส่ซิลิโคนที่มันเป็นเส้นนี้
ของเรามีรอยประด้วยนะคะทุกคน
นะ ซิลิโคนพอเย็บใส่เสร็จเรียบร้อย ก็เอามายัดนะ ลงร่องฮะ ที่เขาเตรียมไว้ ต้องมีจักรครับเพราะว่าเย็บมือไม่ได้เลยกาวก็ไม่เหมาะอีกครับเพราะมันจะหลุดเนื่องจาก กว่าจะไปติดตั้งอะครับ มันต้องผ่านกระบวนการยกย้ายม้วนอีกมากมายต้องเย็บเท่านั้นเลย ตัวนี้นะตอนที่เข้ามาใหม่ๆมันเป็นผลิตภัณฑ์ของยุโรปเท่านั้น เพราะว่ายุโรปเป็นชาติแรกๆที่ประกาศเลิกใช้ PVC ก่อนอเมริกาด้วยซ้ำไป นะ ในยุโรปขายกันตารางเมตรละ 1,000 กว่าบาท เฉพาะผ้า ปัจจุบันในยุโรปยังคงมีขายอยู่แต่เหลือประมาณสัก 400-500 บาทต่อตารางเมตร วันนี้เราเอาเข้ามาทำแบรนด์เราโคเทค นะครับ ผ้าเหมือนกันเลยมีความยืดหยุ่นอย่างนี้เหมือนกัน นะ สวยอย่างนี้เหมือนกัน เราขายอยู่100 กว่าบาทครับ แล้วที่สำคัญ เรามีหน้ากว้าง3 เมตร 20แล้วก็มีหน้ากว้างอื่นด้วยถ้าลูกค้า จะสั่ง นะ เราเพิ่งจะ Air Freight นะครับ มาส่งให้ลูกค้าหน้ากว้าง5 เมตร ลูกค้าทำงาน cosmetic นะ ป้ายเป็นป้ายตู้ไฟ5 เมตร เขาไม่ต้องการมีรอยต่อเลยแล้วสินค้ามันพรีเมียมมาก เราขายให้เขา3 เมตร 20 กับ 5 เมตรเนี่ย ก็ราคาเดียวกัน ไม่ได้ชาร์จเพิ่มด้วย ทั้งๆที่มันก็สูงกว่า แต่ก็จะมีค่าแอร์เพราะว่าลูกค้าต้องการด่วน รอไม่ได้ นะ ซึ่งกำลังจะบอกว่าผ้าตัวนี้นะ ในปัจจุบันนี้ มันอยู่ในห้าง Emporium M Quartier Central Embassy อยู่ตามหน้าร้าน แฟชั่น ซึ่งเป็น สินค้าพรีเมียม อยู่หน้าร้านกระเป๋า Hermes นะ Gucci นะ ต่างๆนานา เดี๋ยวนี้ใช้ตัวนี้หมดแล้ว สวย ดูมีราคา ทำให้ผลิตภัณฑ์เขา มันแพง ในระดับพรีเมียมได้คู่กัน นะ ถ้าเป็นการใช้ไวนิลเนี่ยเราก็จะ เห็นเส้นใยเนาะ เราก็ยังคงเห็นเส้นใย แล้วถ้าจะใช้ผ้าอย่างเนี้ยมาทำตู้ไฟเราก็แนะนำให้เป็นหมึก UV ด้วยเพราะหมึก UV มันจะแน่น เนื้อมันจะเข้ม ถ้าเป็นโซเวนต์มันจะบางแล้วเวลาออกไฟมันจะซีด